เป็นไรมึงโอเค
เฮ้ยมันแห่อยู่หน้าประตู
มันแห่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 
ถูกแล้ว เฮียใครเป็นเฮียอะไรวะ
ไอ้ใจร้าว
เฮ้ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่ผมไม่คออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับวันนี้เรามาเล่น Phasmophobia มากับใจร้าว Nontakan และก็ MrCast นะครับ
มี อี เอ็ม เอส ตรวจ อี เอ็ม เอส ให้เจอ
อ่าอี เอ็ม เอฟ
แล้วก็มี
อ่ะฮะ
อุ้ยมีเห็นผีเราต้องไปเจอด้วยกัน
เป็นพยาน
โอ้โหต้องต้องเห็นผีด้วยกันหมดเลยเหรอ
ที่สาม
ต้อง
ใช่
เชี่ย
เห็นผีด้วยกัน
เช็ดขี้
แล้ว quest ที่สี่ก็ถ่ายรูปน้ำดำไม่ยาก
น้ำดำที่อยู่ใน
ไม่ยาก
เชี่
อ่างล้าง
อืม
ย
มือชื่อชาลส์มิลเลอร์
ชาวมิสเลอร์
ชาวมิลเลอร์
มันเป็นมัน มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
มันเราเรายังไม่รู้นั่นคือหน้าที่ของเราที่ที่ต้องไป
เรายังไม่รู้
ไอคิวมึงมึงอ่านดิว่ามันจะออกมาแบบออกมายังไงอ่ะมันมันมีเงื่อนไขมันอยู่
ดูว่า มันบอกว่ามันมันจะออกมาตอนที่มีคนอยู่คนเดียว
อืม
แล้วมันบอกว่าเราเนี่ยควรที่จะใช้ชื่อมันอ่ะอ่าเรียกมันออกมาด้วย เหมือนเรียกชื่อบ่อย
เออชาวมิลเลอร์นะ
ๆอ่าแล้วแล้วก็อย่าลืมเขียนหลักฐานที่เราเจอไว้ลงสมุดด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม
ว้าว เอาเออโอเคกูเอาไปฉาย ยู วี ไปแล้วก็
มีมีมีไฟฉายอยู่มีไฟฉายอยู่โอเค
อ่ะพี่อั้งพี่คุยกับผีไหมผมว่าถ้าถ้าเกิดไม่เคยเล่นน่ะมันน่าจะออกมาง่ายนะพี่รู้ป่ะ
ได้ ให้ให้
เออ
นี่คือพี่
พี่คุยใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่
แล้วมัน
พี่
ใช่
ต้องคุยมันต้องคุยยังไงวะนนท์
อ่าใช่
นี่นี่ต้องใช้ไอ้นี่วิทยุไอ้นี่เห็นไหม
ก็ กดตัวบี
มันต้องใช้ไอ้นี่ป่ะไอไอ
ถือกด
spirit box ป่ะ
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย spirit box ที่พี่พี่ถือไว้แล้วก็กดตัว B หรือว่าตัว V วะ
ไปคุยกับผีนี่กูกูต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่เงื่อนไขคือมันออกมาคนเดียวนะพี่ถ้าเกิดเราเดินหาไม่เจอ
เชี่ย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 
<laughs>
ไอ้ต้องให้พี่แบบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันถึงจะออกมา
บอกเลยว่าโดน
ไอ้ไม้มึงเอาอะไร
พี่อังพี่
แน่
ไปมั่งวะเอากล้องไปคนละตัวนะกล้องวิดีโอตัวหนึ่ง
พี่อังพี่อังพี่กลัวเหรอพี่แค่นี้พี่กลัวเหรอ
โดนแน่แน่
คำถามไฟฉายเปิดไงวะ
ทันไหมพี่ทันครับ
อ๋อ
ที่ขวา
ทันครับ
คลิกขวา
พี่
ใครที่เข้าใหม่ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมาก
โอเคโอเค
เอ้ยกดตัวทีได้เลยนะกดตัวทีมันจะเปิดไฟฉายแล้วก็มันจะถือของได้อย่างหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
อ่านะอธิบายก่อนง่าย
อ๋อเปิดเปิดไฟฉายค้างเหรอหรือว่าอะไร
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอ
กล้อง
เอ้ยแล้วก็ไอ้ไม้เวลามึงตั้งกล้องวิดีโออ่ะมึงเปิดกล้องด้วยนะมันจะมีไฟเขียวไฟแดงเห็นไหม
เคได้ละ
F เหรอ
มึงหาตำแหน่งแล้วกดตัว F
อืม
อ๋ออันนี้ไงนี่วางข้างล่างเนี่ยใช่ป่ะ
เออวางเงี้ยเนี่ยเนี่ยวางเงี้ยมัน
ใช่
เชี่ยวางโคตรโง่ไอ้วางวางโง่จัด
มีหมุนด้วยนะ กล้องอะไรพวกเนี้ย
ทันไหมพี่คิวกลัวไหม
เออโอเค
ไม่กลัวหรอกโอ้โหระดับนี้
เอานะพร้อมยัง
บอกเลยกระจอกเฮ้ยแล้วเครื่องนี้ไม่เอาไปเหรอเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่ะทวนทวนนนทวนแผนอีกรอบนี่ทวนแผนอีกรอบ
แผนอีกรอบคือเราจะไปหาห้องที่มันมีอุณหภูมิที่มันแบบเย็นๆแบบคนตื่นลุกสักห้องหนึ่งแล้วเราก็จะวางกล้องกันเ
อืม
อ่าฮะ
พื่อที่จะเราจะหาหลักฐานของผีตัวนี้ว่ามันเป็นผีประเภทอะไร
อย่า
อืม
ใช่ไหม
นี่
อ่ะ
มึงต้องเดินตามกูเพราะว่ากูถือที่ตรวจโควิดอยู่มันจะรู้ว่า
ผีติดโควิดหรือเปล่า
อ่าห้องไหน ใช่แล้วก็ไอ้ไม้มึงมีไฟฉายไหมกูเห็นไฟฉายอยู่อันหนึ่ง
มีมี นี่นี่นี่อ่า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 
พร้อมแล้วโอเคครบแล้วไปงั้นพร้อมแล้วไอ้คิวมาเร็ว
กุญแจกุญแจมายัง
มา
เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยครับ
เอานะกูพร้อมนะกูจะเข้าไปแล้วนะ
ก็เออ
คือรอบนี้กูเป็นเหยื่อถูกไหม
ใช่พี่พี่ต้อง
เฮ้ยมีมีมีเปิดมีมีเปิดรายการก่อนไหมเปิดรายการล่าท้าผีป่ะ
ไปเลย
จะจะไม่ปฏิเสธกันหน่อยแล้ววะ
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยว
ในตอนนี้เราเข้ามาในห้องที่มีบรรยากาศหนักอึ้ง
เดี๋ยวขอเดิน เดินหาอุณหภูมิก่อนนะ
เชี่ย
หาหาห้องที่เย็นๆก่อน
เชี่ยขนลุกเชี่ยขนลุกเลยสัตว์
ห้องเย็นๆก่อน
เอาห้องเย็นๆก่อน
เชี่ยขนลุกเลย
นี่แผนแผนของเราก็คือเดี๋ยวพอเราเจอห้องเย็นใช่ไหมตั้งกล้องเสร็จเราให้ใจร้าวอยู่ในห้องเพื่อล่อผีออกมาคนเดียว
เฮ้ยพี่อังนี่พี่อังคนภาษาอังกฤษเก่งอย่ามาโยนกู
เออก็ก็ดีนะ
<laughs>
กูกูหาไออุณหภูมิที่มันกูยังไม่เจอห้องที่มันไอ้นี่เลยวะต่ำกว่าสิบเลย
กลัวใช่ไหมไม่กลัวโอ้โห
ไม่เล่นไม่เล่นเราได้ไหมอะเปลี่ยนเกมเอามองกันไหม
โอ้โหใจร้าวแล้วใครเป็นคนชวนวะเดี๋ยวฟาดด้วยกล้องเลย ชวนมาเล่นก็อย่าทิ้งกันกลางคันเนี่ยครับ
กูตกใจแสงนาฬิกาชิบหาย
ไม่น่ากลัวหรอกไอ้เหี้ยกูกูกำลังหาอยู่แป๊บหนึ่งนะพี่มึงมึงตั้งใหม่มึงตั้งใหม่
เออ
อ่ามึงหันไปทางเตียง
อันนี้อันนี้ร้อยกว่าละ spirit box ร้อยกว่าละ
ไอ้ร้อยกว่าพี่คุยมันเลยอ่าโอเคออกออกออกก่อนออกก่อนนะออกมาออกมา
เออร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบเมื่อกี้
เฮ้ยกูได้ยินเสียงแห่แห่หลังหัวกูมันแห่หลังหัวกูเมื่อกี้
เฮ้ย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 
เหี้ยอะไรวะห้องอะไร
กูไม่ได้หลอกเล่นนะจริงๆมันแห่มันแห่ใส่กู
เออไม่รู้เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรวะ
มัน
มัน
อย่างเงี้ย
ว่าห้องเนี้ยห้ามแอบนะใครเข้ามาห้องเนี้ยห้ามแอบงั้นพี่อังพี่ต้องมาอยู่ห้องเนี้ยแล้วพี่ก็คุยกับมันนะผมว่า
เหี้ยมัน
พี่อาร์มขอโชคดีพี่
ให้พี่อยู่คนเดียวใช่ไหม
ขอโชคดีพี่
เฮ้ยเห็นเห็นกูเห็นไอ้เหี้ยกูเห็น
เฮ้ยเฮ้ย มามาแอบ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 ปิดไฟนะกดตัวทีนะกดตัวทีนะ
เหี้ยเหี้ย
กดตัวทีปิดไฟกดตัวทีปิดไฟกดตัว
ไอ้เหี้ยกูเจอกูเจอ
รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยไอ้มึงเป็น
ทีปิดไฟเดินมากดตัวทีปิดไฟ
ไอ้เหี้ยเป็นตัวอย่างอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
เดี๋ยวกูไม่รอดแน่เลยเหี้ย
กูเข้าเลย
มึงขังกูไว้
เฮ้ยแล้วมึงเปิดประตูทำไมแล้ว แอบแอบห้องอะไรก็ได้พี่ไอ้ตู้ก็ได้อุ้ยใครถ่ายผีมาได้วะไอ้ไม้มึงถ่ายผีได้ด้วยเหรอ
ปิดไฟปิดไฟ
ไม่ได้ถ่ายมากูจำ
มึงถ่ายมานี่ไง นี่อยู่ในกล้องเนี่ย
ไหน
ไหน
ไม่ใช่กล้องกู
นี่ก็กู
แล้วมันกล้องไอ้
ไม่
กู
กล้องไอ้คิว
นี่ไงไอ้ไอ้ไม้ไอ้ไอ้คิวนี่ว่าไอ้คิวถ่าย
กูกูเป็นคนถือ แต่
คิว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 
ผีได้
ไม่แต่ว่า
คิว
ไอ้พี่ยังไม่ตายอ่ะพี่
แต่ว่ากูมองไม่เห็นนะเว้ย
กูเห็นเนี่ย
เหรอ
ผีผู้ชายด้วยเฮียอย่างน่ากลัวไอ้ตัวเฮียเนี่ยเฮ้ยปอกได้แล้วออกเลยแล้ว
กูตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
ออกออกออกเฮ้ยพี่ยังพี่ยังพี่ยังรอดพี่ยังตายยัง
ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว
ยัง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 
ขอไปช่วยที่
เดี๋ยวออกก่อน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 
เออไม่มีอะไรพี่อาร์ตกใจทำไมเนี่ย
ทีมงานกันแล้วมึงอะคนคนแรกเลย
เฮ้ยเหี้ยทีมโหด
คือกูจะบอกว่าไอ้ไม้มึงปิดประตูใส่หน้ากูทำไม
เฮ้ยออกเฮ้ยหาที่แอบหาที่แอบเลย
ไอ้เหี้ยกูเข้าห้องน้ำกูเข้าห้องน้ำมาเร็วมาเร็ว
สิบสิบ
รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
เอาไอ้สัตว์ลูกออกมาคนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
ปิดไฟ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 
เฮ้ยพี่กดตัวทีปิดไฟฉายนะโอเคกดแค่ตัวทีพอไอ้ไฟของอะไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันแห่อยู่หน้าประตู
โอเค
มันแห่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 
ถูกแล้ว เหี้ยใครเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ใจร้าว
เฮ้ย
มันแห่มันแห่
ใครเป็นอะไรวะ ไอ้ไม้ตายเหรอ
ตายเหรอ
ไอ้เดินมาก่อน
ไอ้เหี้ยกูตาย
ถูกแล้วออกออกมาเลย ไอ้ไม้ตายเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันไปยังวะมันไปยังวะ
ไอ้เหี้ยครอบครัวอะไร
ไปยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้แม่มา
โทรศัพท์
กูได้ยินเสียงโทรศัพท์
โทรศัพท์ใคร
เหี้ยอะไรวะ
โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใคร
เออเอาก็ถูกแล้วนี่ว่า เฮ้ยมึงออกมาก่อนออกมายังไอ้ไม้ตายไปเลยใช่ป่ะ
กูตายแล้วเหี้ย
ไม่กล้าเอาเดินออกไปอ่ะมัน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 ยังสิบอยู่ไหมนนท์มึงมึงดูที่รถดิมันยังสิบอยู่วะ
นี่ไอ้ไม้ตาย สิบไหลสู่แล้วบอกออกมาตั้งนานแล้วเนี่ยออกมาก่อน
อ่าไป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 เร็ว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 ไม่ไหวไม่ไหว
ออกมาออกมาเร็ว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 ออกมาเลยออกมาเลย
พี่อังมาเร็วพี่อังมาเร็ว
ไอ้เหี้ยกูขากู
ไปอยู่ไปอยู่กูไป
โอ้
เลย
อยู่
เฮียทำไมกล้องตัวนี้เป็นอย่างงี้วะมองไม่เห็นห่าอะไรเลย
ใครเป็นคนวาง
โอ้ย
<laughs>
เชี่ยน่ากลัวจริงเชี่ยน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยโอ้โหสมองพี่อ้างอ๋อสามสิบ
เหี้ยน่ากลัวเหี้ย
โอ้โหกล้องมองไม่เห็นอะไรเลยเอา
เนี่ย
แล้ว
งี้
โอ้โห
ผีแบบหัวแบะมาเลยอะ
ใคร ใครจะไปหมุนกล้อง
หัวแบะมาเลยอะเมื่อกี้
เราเราเราต้องไปหมุนกล้องนะเว้ย
คือคือกูกำลังจะ โอเคงั้นงั้นผมกับไอคิวอะอาจจะต้องเข้าไปแล้วแล้วก็พี่อังพี่ต้องอยู่ดูกราฟให้ผม
อ่ะ เดี๋ยวดู activity ให้
เราเราต้องเข้าไปหมุนกล้องในห้องนอนนั้นเว้ยนนท์
ได้พี่
ผีเลือดถูกคนเออ
ใช่
ฮะผมไปหลบในห้องที่มีผีเหรออย่าให้กูตายฟรีอย่าให้กูตายฟรี
เฮียรวยเลย โอเคป่ะ
ไงล่ะมึงปิดประตูขังกูไอ้ไม้สมควรสมน้ำหน้ามึง
ตายฟรีแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมไฟ ไฟมันกระพริบไฟมันกระพริบ
เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูกดเล่นกูกดเล่น
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไปโอ้ยเฮียมันกดเล่นทำไมไอ้สัตว์กูตกใจหมด
เอาไงเราจะ
ไปเลยเดิน
ไปด้วยไป
ไปถ่ายรูปศพ
ไปหมดเลยเดิน
ด้วยไปด้วยไปด้วย
ก่อนใช่ไหม
ไปหมดเลย
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้พี่อังมันขึ้น
อย่าแอบติดกำแพงมันทะลุตัวได้ใช่ใครจะไปรู้
มันขึ้นปุ๊บ เฮ้ยไอ้ไม้มันตายตรงไหนวะไอ้ไม้
ตายข้างบนขวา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 ในห้องขวาเนี่ยขึ้นไปชั้นสองห้องขวา เนี่ยเห็นเห็นตูดกูไหม
อ๋อแสดงมันอยู่ห้องนี้ไหนวะ
เฮ้ยไฟกระพริบไอ้นนท์ไฟกระพริบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบสิบสิบ activity สิบ activity สิบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูปิด
activity สิบ
ไอ้นนท์กูแอบด้วยไอ้นนท์อย่าไปไหนค่ะกูไอ้นนท์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเข้ามาไงมัน
activity สิบ activity สิบ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูทิ้งไอ้นี่ออกไปเฉยเลยกูทิ้งอี
ทิ้งอะไร
เอส
มาอีกแล้วมา
อ่าอันนี้ลดละลดละลดเหลือศูนย์ละตอนนี้ลดเหลือศูนย์ละ
ตัวละ ออก
โอเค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 
ออกออกออก โอ้ยกูจะทิ้งทำเหี้ยอะไรวะนี่
ศพ ศพศพไอ้ไม้อยู่ไหนวะ
เออ เออ
มันมันไม่ใช่ห้องนี้ว่ะมันคือห้องไหนวะ
เมื่อกี้ผีผีอยู่ตรงทางเดินนะ
พี่ตรงทางเดิน
มันมันศูนย์แล้วมันศูนย์แสดงว่ามันไม่ออกมาต้องต้องไปหมุนกล้องในห้องนอนไหวนนท์
มันศูนย์แล้ว ใช่ห้องห้องนอนอยู่ไหนวะเนี่ยกูหาห้องนอนไม่เจอ
นี่นี่ศพศพอยู่นี่ศพอยู่นี่เดินขึ้นมาชั้นสองอยู่ด้านขวาเนี่ย
อันนี้สองนะ อันนี้สองนะ
ไหนวะไหนวะ
ไหนวะศพไอ้ไม้อยู่ไหนวะ
ไหน
นี่ไงนี่นี่นี่เนี่ยขึ้นขึ้นชั้นสองแล้วนี่ห้องขวาเลยห้องขวาเลย
ห้องขวาเลยห้องขวาเลย
เนี่ยเออนั่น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 
อ๋อนี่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 ไอคิวคิวดูดิ
อ๋อนี่ไง
คิวตายไอคิวตาย
อ๋อ ไอ้
อ่ะก็ตายไป
กล้องไอ้ไม้มันมันตกอยู่หน้าไฟฉาย
อ๋อกล้องไอ้ไม้มันตก ไอ้ไม้มันถือกล้องมาทำไมมึงไม่วางไว้ล่ะ
ไม่ได้ถือนะกูวางแล้วกูวางแล้ว
แล้ว
ไม่ใช่มึงมึงวางไว้แล้วมันติดมือเฮ้ยเฮ้ยผีมาไอ้คิว
กูควรวางเสือไปเนี่ย เฮ้ยไอ้นนท์
สิบสิบสิบ activity สิบแล้วนะ
มึงแอบห้องนั้นแน่คิวมึงแอบห้องนั้นแหละ
เออเออเออกูแอบแล้วกูแอบแล้วกูแอบแล้วเฮ้ย
อีเมลไม่ขึ้นเลยวะไอ้สัตว์เลย ไอคิวคิวมีมีมืออีกป่ะมีของป่ะแบบถือของได้ป่ะ
ไม่ไม่มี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 ละ
โอ้โหไม่ต้องอะไรวะ
ต้องหมุนกล้องดีๆอ่ะ
งั้นมึงวางกล้องถ่ายรูปก่อนได้ป่ะวางกล้องถ่ายรูปก่อน แล้วก็เอากล้อง
วางไงวะตัวจี
เออเนี่ยโอเคไป
แล้วกูก็ต้องวางดีๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสามสามอีเมลเด้งนะเด้งนิดนึง
อันนี้สามนะสามนะ activity สามนะ
กดกดกดอะไรหมุนกล้องวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือห้องนี้ไม่ใช่เหรอวะแล้วกูจะเดินมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กดกดอะไรหมุนกล้องวะ
สามไอ้อยู่ใกล้กูในเหี้ยอุ้ยมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
มันมี
มาแล้ว
กูแอบด้วยโดนกูแอบด้วยโดน
เอ้ย activity สิบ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 ยูสิบยูสิบยู
ไปไปไปไอ้ไอ้ไม้ดูผีได้ไหมมันเดินไปทางไหน
activity สิบยู
อ๋อเดินลงมาแล้วเดินเดินลงมาแล้วเดินลงลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงไปใช่ป่ะ
โอ้ my god ไอ้เหี้ย
โอ้โหคุณนึกว่าเก่งไอ้
ไอคิว
สยอง
อ้วน
ไอคิวสมุดสมุดอยู่ที่ใครวะ
โอ้คิว
สมุดอยู่ที่กู
อ๋ออยู่ที่มึงใช่ป่ะเดี๋ยวมึงวางไว้ห้องนั้นแหละ
คลื่นสมองไอคิวเหลือสิบ
ใช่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 
เออโอ้โหเฮียต้องต้องทำเวลาแล้วว่ะทางเงี้ย
เออ วางสมุดปุ๊บเราออกเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่า ใช่ถ้าศูนย์ถ้าศูนย์แล้วต้องออกว่ะ
โอเค
ทำไมถ้าถ้าขึ้นสมองมันหมดมันตายเหรอ
ใช่ตาย
อ่าสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วตอนนี้สุดแล้ว
ไปไปรีบรีบเลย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 ไอคิวเร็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 วมึงมานี่มึงมานี่มึงมาวางแล้วก็
สมุดกดวางไงตัว G เหรอโอเควางแล้ววางแล้ววางแล้ว
วางตรงเออ มึงพูดด้วยกิฟอัดอะไรใช่ป่ะใช่ป่ะวะ
กดตัวตัวอะไรกดตัวเอ้ยกดตัว B อะ
เออ
Give us a sign
มึงพูดชื่อมันนะแล้วก็กิฟอันอาไซอ่ะ
Charles give us a sign Charles Miller give us
ชาวมิลเลอร์
เย็ด
ไอสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้ผีมาผีมา
มึงช้าไอ้เหี้ย
สิบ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 
เฮ้ยกูจะโดนฆ่ากูจะโดนฆ่าไอ้เหี้ยกูจะโดนฆ่าแล้วไอ้ดอนไอ้สัตว์
ช้าเกิน มึงเข้าไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องมี spirit box นี่ว่า
เฮ้ยอย่าออกอย่าออก อย่าออกจากห้อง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 นี่มันไม่เอา
Spirit box Spirit Spirit box อยู่ที่พี่ เดี๋ยวไปวางไว้ให้หน้าประตูเดี๋ยวให้พี่
เออ
ไอ้ผีชั้นสองนะผีชั้นสองอย่าออกมานะอย่าออกมา
ขึ้นไป อันนี้ยังสิบอยู่นะยังสิบอยู่นะยังสิบอยู่นะ
อย่าออกมา
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
อ้าวกูตาย
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้วอันนี้ศูนย์แล้วอ้าว
ตาย เฮ้ย
ศูนย์แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่จกตา
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ไอ้เหี้ยนอนตายไอ้บอสยังเหลือยัง
สู่แล้วสู่แล้วออกเลยออก
ทุลัก
คนเดียว
เลยออกได้
ทุเล
โอ
อยู่
จังวะ
้ my god แล้วเราต้องทำไงอะเนี่ย
ตะกี้อี เอ็ม เอฟขึ้นป่ะ
เนี่ย กูตายมึงถ่ายศพกูด้วยรออะไรป่ะ
สรุปเรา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 ต้องเดาวะเนี่ยเราต้องเดาวะ
ไม่ต้องเดาครบหลักฐานเราครบเฮ้ยรับกูด้วยเหี้ยกูเป็นวิญญาณนี่ว่ะ
มี ghost writing อ่ะแล้วมีอะไรกันไง
เฮ้ย
ขาด water in
อี เอ็ม เอฟห้าป่ะ
ขาด water in the sink อะดิ
ไอ้เหี้ยน้ำดำไม่ต้องถ่ายแล้วมันไม่ได้แล้วว่ะ
น้ำดำเมื่อกี้มันอยู่ด้านบนเลยอ่ะห้องที่พี่เข้าห้องน้ำเมื่อกี้เป็นน้ำดำแต่ไม่ได้เอากล้องขึ้นไปไง
น้ำดำไม่ได้แล้ว เอามีเหรอพี่ไม่ถ่ายมาใช่ป่ะ
มีมีมี ไม่ได้ถ่ายไม่ได้เอากล้องขึ้นไปไง
มันขึ้นสมองเราน้อยเกินอ่ะมันสอบ
เออ เออ
อืมไม่ได้ละ
แล้วอ่ะไม่ได้หรอก
ไม่อีกอันหนึ่งคืออะไร freezing temperature ป่ะ
ไม่ใช่พี่อันนี้ที่เราหาได้นะมี อี เอ็ม เอส เวล ห้า
อี เอ็ม เอฟ ห้า Ghost writing
Spirit Box แล้วก็ Ghost Writing ก็ก็ต้องเป็นโอนิตอบกันครบยัง
อย่าลืมกดตัว J อย่าอย่าลืมกดตัว J เลือก
เออ
ไม่
ชื่อผี
อ๋อ
ตอบยัง
ด้วยนะครับ
ก็เข้าใจแล้วคือคือเราต้องหาหลักฐานแล้วก็เดาว่าผีตัวนี้คือผีอะไรใช่ไหม
ใช่
เออแค่นั้นแหละใช่
เกมไม่ตึงจังวะ
เฮียเกมแม่งโคตรตึง
เกมไม่โคตรตึงเลย
เฮีย